สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ผู้จัดการรายวันเขียนโดยคุณสามารถมังสังมานำเสนอครับ แพทองธารไพ่ใบสุดท้ายในมือทักษิณ ในทันทีที่นายเศรษฐาทวีสินต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ พรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของอดีตนายกทักษิณได้เชิญพรรคร่วมรัฐบาลประชุมหารือเกี่ยวกับผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า และได้มีมติเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดซึ่งเป็นหนึ่งใน3แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย แต่ต่อมาได้มีการเปลี่ยนจากนายชัยเกษมเป็นนางสาวแพทองธารและได้มีการเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบในวันที่ 16 สิงหาคมและได้ผ่านความเห็นชอบไปเรียบร้อยแล้วด้วยคะแนนเกินกว่ากึ่งหนึ่งคือ 240 เสียง และประธานสภาได้นำชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพิจารณาแต่งตั้ง และได้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งลงมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา จึงเป็นอันว่านางสาวแพทองธารได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยโดยสมบูรณ์แล้ว ต่อจากนี้ก็จะต้องรอดูว่าประเทศไทยภายใต้การบริหารของนายกคนใหม่จะดำเนินไปอย่างไร จะสานต่อจากอดีตนายกเศรษฐาหรือไม่โดยเฉพาะโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตและโครงการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ 99 ปี แต่ที่น่าวิตกกังวลและห่วงใยต่ออนาคตทางการเมืองทั้งของนางสาวแพทองธารอันเป็นปัจเจกและทั้งของประเทศก็คือการเข้าครอบงำและชี้นำทางการบริหารจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะจากอดีตนายกทักษิณและทำให้เสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายเสี่ยงคุกเฉกเช่นรัฐมนตรีและข้าราชการประจำหลายคนที่ผ่านมา โดยเฉพาะการคอร์รัปชันเชิงนโยบายและการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ครอบคลุมคดีมาตรา 112 ทั้งนี้อนุมานจากเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ 1. การเป็นรัฐบาลในอดีตที่ผ่านมาทั้งในยุคของอดีตนายกทักษิณเองและในยุคของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งอดีตนายกทักษิณชี้นำได้โดยตรง ได้มีการทุจริตคอร์รัปชันเชิงนโยบายหลายคดีถึงขั้นถูกฟ้องร้องและต้องโทษจำคุก ทั้งตัวนายกและรัฐมนตรีหลายท่านจนเป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนในประเทศและต่างประเทศมาแล้ว 2. นางสาวแพทองธารชินวัตรยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองและวุฒิภาวะในความเป็นผู้นำพอที่จะท้วงติงหรือทัดทานการเข้ามาแทรกแซงได้ดีพอ จึงเสี่ยงที่จะตัดสินใจผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการได้ ดังนั้นในความเห็นส่วนตัวของผู้เขียนจึงกังวลต่ออนาคตทางการเมืองของนางสาวแพทองธารอันเป็นปัจเจกและอนาคตของประเทศโดยรวม อีกประการหนึ่ง ถ้าฟังความเห็นบรรดาโหราจารย์ทั้งหลายแล้วยิ่งกังวลเพิ่มขึ้น เนื่องจากโหรส่วนใหญ่ทำนายไปในทิศทางเดียวกันว่าอยู่ได้ไม่นานและจบลงด้วยจำใจต้องไป ดังนั้นผู้เขียนในฐานะโหรสมัครเล่นจึงได้นำดวงชะตาที่มีผู้นำมาเผยแพร่มาพิจารณาตามหลักวิชาโหราศาสตร์แล้วพบว่า ถ้าข้อมูลที่ปรากฏตามข่าวถูกต้องก็น่าเป็นห่วง เนื่องจากพื้นดวงเดิมมีจุดเปราะบาง เช่นดาวพุธตรีโกณราหูอยู่ในเรือนวินาศขาดความรอบคอบในการพูดจาและนำมาซึ่งศัตรู ดาวมฤตยูกุมเสาซึ่งเป็นกาลกินีในเรือนที่ 4เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงและเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง ดาวอังคารตรีโกณอาทิตย์คู่ศัตรูมีความขัดแย้งต่อผู้ใต้บังคับบัญชาได้ง่าย ส่วนดาวจรในปี 2567 ถึง 2568 ยิ่งน่าเป็นห่วง เนื่องจากเสาเล็งลัคนาจากนี้ไปจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 เป็นดวงพินทุบาทและแถมยังทับดวงจันทร์และพฤหัสในดวงเดิม ทำให้เกิดความหักเหเปลี่ยนแปลงได้ และสุดท้ายดาวมฤตยูทำมุมเล็งเสาและมฤตยูเดิมทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาเกิดปัญหาทางด้านหน้าที่การงานได้โดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2567 นี้ ดังนั้นในฐานะเป็นคนไทยไม่ต้องการเห็นประเทศไทยวุ่นวายถ้าใครมีโอกาสทำดีได้ก็ขอให้ทำดี และใช้โอกาสที่ได้รับทำความชั่วเพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ถ้าทำเช่นนั้นก็บอกได้คำเดียวว่ากรรมใครกรรมมันก็แล้วกัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวอลินแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวอลินเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty